สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับ Syndome นะครับนั่นเองนะครับผมตอนนี้คุณก็อยู่กับเกม Dead by Daylight กันอีกแล้วนะครับผม มาครับผมก็จะมาเล่น Survivor กันอีกแล้วไงที่พักตากอากาศเขาออมอนไงด่านของ The เอ่อ The Legion ไง นี่ไงโอ้โหดูชุดดิโคตรเท่อะ ถึงมันจะเป็นชุดเก่าแล้วก็เหอะ อ่าปั่นสี่เลยตรงนี้แจ๋วจัด ฆาตกร มันเงียบๆนะ ตัววิ่งช้าเปล่าวะ หรือว่าไมเคิลหรือว่ามันกำลังแอบมองอยู่หรือว่าโกสเฟส มั่วหมดแล้วตอนนี้ เฮ้ยแต่ฆาตกรไม่มาเลยนะ ต้องรอดูเครื่องนี้เสร็จวะมันจะต้องมีคนหนึ่งโดนตี มันจะต้องมีคนหนึ่งโดนตีแน่นะครับทุกคน ตอนนี้ผมวิ่งไปดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไมเคิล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  ไมเคิลไมเคิลไมเคิล ไมเคิลนั่นเองครับผม ว่าแล้ว ว่าทำไมมันเงียบๆแปลกๆโอ้โหแล้วอยู่นี่ เพื่อนโดนแล้ว ผมผมไปเครื่องเครื่องนี้ดีกว่า เพราะว่าเครื่องนั้นเพื่อนอยู่ อ้าวล่วงแล้ว ผมปั่นเครื่องนี้เลยวะ โอ้โหแล้วแขวนตรงนี้อือหือต่อแล้วทีเงี้ย มันต่อแล้วมันต่อแล้วมันมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว ผมว่ามาวะเฮ้ย หาไม่เจอทำไปเล่นไป มาแล้ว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 เจอไหม นี่ไงสตันหน้าไปดีครับ เดอะไมเคิลเหรอ ไมเคิลเมเยอเหรอ เอ้าเฮ้ยจะล้มไม้ไม่ได้เข้าตู้ อะไรกันครับเนี่ย เกม อะไรกันครับเนี่ย โอ้ไม่นะ โดนแขวนเลยคือแขวนฟรี จะล้มไม้ไปเข้าตู้เฉยเลยครับเมื่อกี้ ฮิวฮิวกันก่อน ฮิวกันก่อนเลย ต้อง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 ฮิวกันก่อนแล้วล่ะอย่างเงี้ย สวย ขอให้ทุกคนปลอดภัยครับ ช่วยได้นะเขาไม่เฝ้า อีกาบินว่อนเลยเฮ้ยเพื่อนตรงกูตายฮีเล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 ย ฮีเลยครับผม เพื่อน ฮีหน่อย ฮีนฮีนฮีน ฮีนนะครับฮีนหน่อยครับฮีนหน่อย โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว เออเออโดนไปดิ เอาโหลากมาตรงนี้ ลากมาตรงนี้ ผมวิ่งฉีกเลย ผมว่าผมวิ่งฉีกมาตรงนี้เลยวะ ปกติตัวนี้จะมีไดฮาร์ดนะครับแต่ผมไม่ได้เอามา คือแบบเวลหนึ่งอะ เวลหนึ่งเลยสองเครื่องเอง โอ้โห ผมว่าผมช่วยคนโดนแขวนดีกว่า น่าจะทัน น่าจะทันเฮ้ยโอเค ผมผมช่วยเลยวะ ผมช่วยเลยผมช่วยเลยผมช่วยเลยไงนะ ไงนะผมผมไม่รอ ผมไม่จำเป็นต้องรีรอและรอคลี ผมไม่รอใครทั้งนั้นนะ ผมเปิดกล่องว่ะ เปิดกล่องก่อนดีกว่า เจ็บทุกคนครับ ได้ไฟฉายเฉยเลย อยากได้ฮีครับไม่ใช่ไฟฉาย เฮ้ยโอ้โหเพื่อน ทำไมเพื่อนต้องลากมาหาเราด้วยครับไม่เข้าใจ ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว ใจดีๆนะ ใจดีๆนะเพื่อนๆข้ามาช่วยแล้ว ข้ามาช่วยแล้ว ต้องเสร็จต้องเสร็จต้องเสร็จอันเนี้ย อันเนี้ยต้องเสร็จจริง นู่นเพื่อนล้มอยู่นู่น มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ยมันมาแล้ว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  มาดิ มาดิครับ ก็มาดิครับ จู๊คไมเคิล จู๊คไมเคิลอ่ะ เฮ้ย งง อ้าว ไม่หลงกล ไม่หลงกลหน่อย สักเครื่องเอ้ยไม่ใช่สักเครื่อง อีกสักเครื่องดูถูกถูกแล้ว ขอเครื่องเดียว อีกเครื่องนึงก็ได้ เพื่อนกำลังจู๊คอยู่ เอาเพื่อนเดินหนีเฉยเลย โอ้ไม่นะแต่ไม่เป็นไรครับ แล้วเพิ่งล้มครั้งแรก คนนี้จะลากไมเคิลมาหรือเปล่า เคเคเค ใช้ได้ ยังยังไม่มีใครโดนแขวนเลยหรือเปล่า มีแล้วมีคนโดนแขวนแล้วสองคน โอเค ไปปั่นไฟหน่อยครับ มานี่ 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 ปั่นไฟ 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 ปั่นไฟหน่อยครับ ฆาตกรเขาไปไหนแล้ววะ ไม่รู้แหละครับ แต่พอมาเครื่องนี้เสร็จเลย มันน่าจะไล่เพื่อนอยู่นะ เพื่อนน่าจะจู๊กได้อยู่แหละ แต่ผมยัง ยังไม่เห็นไมเคิลเขาแบบว่า ดูดขั้นสองขั้นสามเลยนะ เหมือนเขาแบบเล่นไม่เป็นหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ อุ้ย เฮ้ย เครื่องนี้เสร็จก็ออกได้แล้ว เอาละ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สวย สวยเลย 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 เครื่อง อ่า มาทางนี้ดีกว่า ทางนี้ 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 กับทางนู้นจำได้ เฮ้ย โอ้โห ผมวิ่งไปทางนู้นดีกว่าวะ เฮ้ย ออกแล้ว เฮ้ย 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 โอ้ย ประตูอยู่ทางนู้น เฮ้ย เพื่อนเปิดทางนี้ว่ะ body block หน่อยเพื่อน เพื่อน body block หน่อย body block เราหน่อย body block เราหน่อย ยินให้เราก็ได้ ยินให้เราหน่อย ยินให้เราหน่อย มันเคยเขาอยู่ไหม ยังไม่ได้ใช้ไฟฉายเลยครับ ไฟฉายฟรี ขอหน่อย ขอส่องหน่อย อีกคนนึงเขาอยู่ข้างล่างอ่ะ เขาทำไมเขาไม่ขึ้นมา เฮ้ย หุยหุยหุยหือ ไม่น่าเล่นเลย ไม่น่าเล่นเลยครับ เฮ้ย ออกได้ว่ะ ทำเป็นเล่นไป เมื่อกี้เขาจะอุ้มก็ได้นะ แต่ทำไมเขาไม่อุ้ม ก็ไม่รู้เหมือนกัน เกมที่แล้วมันเร็วไปว่ะคุณผู้ชม เกมที่แล้วแค่เก้านาทีเองครับ มันเร็วมากมากเลย เอาล่ะ เรามาต่อกันกับคลิปที่สองดีกว่านะครับผม ไม่ใช่คลิปที่สอง เกมที่สองไง ใช่ครับ เกมที่สองครับ เรามาต่อกับเกมที่สองกันเลยดีกว่า นะ รอบนี้ผมเอา Die Hard มาว่ะ ผมว่าผมต้องได้ใช้แล้วล่ะนะ เอาไฟฉายมาด้วยไง ไฟฉายจากเกมที่แล้ว นี่ผมแบบ ผมเล่นเสร็จผมอัดต่อเลยนะเนี่ย อู้ ล็อกเครื่องหรือเปล่า เอ๊ะ มันคืออะไรอยากรู้ มัน คืออะไรหรือ มันคืออะไรหรือ มันคืออะไรหรือ ตัวอะไรวะ หุ้ย เดเรดเหรอ เดเรดครับทุกคน นี่เรากำลัง เผชิญหน้ากับล่องหน in your area โอ้ อยู่บนนู้น อ๋อเพื่อนจุกอยู่เพื่อนอย่าลากมานะเฮ้ย ไปแล้ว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  ตามเพื่อนอยู่นะครับ ตามแต่ไว้อยู่ แล้วก็ปั่นไงปั่นชิวๆ อุ๊ยโดนทีหนึ่ง เฮ้ย อะไรอ่ะเพื่อนแอบตู้เหรอ โดนแขวนเลยปะเนี่ย โอ้ผมว่าอันตราย แถวนี้แม่งอันตราย โดนแขวนเลยครับ เดี๋ยวผมรอ standby ช่วยเพื่อน มันเฝ้าไหม เสียงหัวใจยังอยู่เลยอะ เฮ้ยฆาตกรเฝ้า ปะ ฆาตกรเฝ้าเปล่า ผมว่าใช่วะ เฮ้ยฆาตกรเฝ้าจริงด้วย โอ้โห โคตรเลว โคตรเลวเลยครับ โคตรเลวเลยครับ เจอฆาตกรแบบนี้ในสังคมแบบนี้ สุดจะทนกับคนอย่างเธอครับ หาที่สุดไม่ได้ครับ เกินไปครับเกินไป เกินไปโอ้โห เกินไป เจอฆาตกรแบบนี้ในสังคมแบบนี้ อย่าเอาไปใช้กันนะครับทุกคน มันไม่ดี ถึงผมจะเป็นเอ้ย ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย โอเค เข้าอย่างนั้นใครไปโอ้โหโคตรทุเรศอ่ะ เดี๋ยวเข้าเฟิร์มินอือสวย สวย เอาดีครับเอาดี เอาดีครับเอาดีครับ เดี๋ยวรอรอ รอเทรดเพื่อนดีไหม ผมว่าเราผมว่าเราฮิวเพื่อนดีกว่าวะ ฮิวเพื่อนดีกว่าเพื่อนเพื่อน เพื่อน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  เพื่อนเดี๋ยวเรารักษาให้โอเค แป๊บหนึ่งนะเพื่อน มีเพื่อนโดนไปอีกหนึ่งคนแล้วครับ โอเค ตรงนี้มีเครื่องปั่นไฟอยู่ เพื่อนกำลังปั่นอยู่ด้วยเพื่อนมีปั่นอยู่ โอ้โหเครื่องนี้เต็ม งั้นผมไปเครื่องเดิมของผมดีกว่า เดี๋ยวเรียกเพื่อนก่อน โอเค เพื่อนอาจจะรู้แล้วแหละว่าเรามาทางไหน ฆาตกรมันเฝ้าว่ะคุณผู้ชม ถ้าผมจะไปช่วยยังไงวะเนี่ย ส่องหน้าแล้วช่วยอย่างนี้จะได้เปล่าวะ เฮ้ยดีนะครั้งแรก โอเคเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว มีเพื่อนกำลังไปช่วยนะครับดังนั้นเราปั่นไฟต่อ เฟิร์มินปั่นไฟต่อเลยฆาตกรมันเฝ้า เดี๋ยว เดี๋ยวไว้ไปช่วยแล้วครับ เฟิร์มินเขาจะกลัวๆหรือเปล่าคนนี้ ใช่ปะอุ้ยขอโทษ โอ้โห เจอฆาตกรแบบนี้ในสังคมแบบนี้ เออตาบอดไปดิ ตาบอดไปดิ ตาบอดไปดิ ตาบอดไปดิเอาดิเอาดิครับเอาดิครับ เอาดิครับเอาดิครับ จะไว้ ตาบอดไปอีกทีนึงไง เอาเอาหลุดหลุดหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วสวย สวยจัดเลยครับ ซ่อมต่อซ่อมต่อซ่อมต่อ เฟิงหมิ่นเขาขี้กลัวมากเลยนะ เขาไปแล้วอ่ะ เขาไม่รอปั่นกับเราเลยครับ แต่ไม่เป็นไรเรา อยู่คนเดียวจนชินแล้วอืม โอ้โห มันก็ยังจะเจออีกนะ คนนี้เฟสเท่าไหร่แล้วอ่ะ เดาไว้อยู่นี่ จะเป็นเดาไว้อีกคนนึง อันนี้เฟสเฟสสองปะ หรือว่าเฟสสุดท้าย โอ้โหเฟสสุดท้ายเลยแย่ แย่มากๆ ผมปั่นเครื่องนี้ต่อเลย แต่เครื่องนี้ใกล้ฆาตกรโคตรโคตร ผมเสี่ยงโดนตีมากเลย เฮ้ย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  เฮ้ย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 เกิน ไปแล้วครับผมไม่อยู่ ผมจะไม่อยู่ที่นี่ผมจะวิ่งไง ผมจะวิ่งไง วิ่ง จะวิ่ง วิ่งสวนกระแสไม่ได้สวนกระแสไม่ได้ใครให้สวนกระแสตัวนี้แล้ว เออเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยวืดไปดิ วืดไปดิเอาดิเอาดิ โอ้โห โดนว่ะไม่มีไม่มีอะไรให้เล่นเลยครับแถวนี้ โอ้ยไม้อยู่ข้างหน้าอือหือ เออเออเอาดิเอาดิเพื่อน ส่งส่งส่งเวลาไว้เพื่อน ส่งเวลาไว้โอ้โหใต้ดินเลยครับ ห้อง วี ไอ พี เหรอ ไม่เป็นไรครับเฟสแรกอยู่ แต่มัน <laughs> มันเร็วมากเลย มาอีกแล้วเนี่ยโอเคเพื่อน ถ้ารอสองก็เท่ากับชนะแล้วครับไม่ใช่เท่ากับชนะเท่ากับเสมอ เฮ้ยเพื่อนมาช่วยเฉยเลย เฮ้ยเพื่อนโอ้โหเพื่อนล้ม เพื่อนไม่น่ามาช่วยเลยครับ แต่มันแขวนเลยปะ อ้าวแล้วประตูอยู่ไหนเนี่ย ประตูประตู เอ่อ ประตูอยู่ไหน นี่ไงประตู เราต้องออกเลยนะครับคือถ้าไปเนี่ยยังไงก็ โดนตีแน่นอน น่ะดูดิ ยืนแช่เลย โอ้โห เกินไป แล้วมันซ้ำตัวเดิมเก่งด้วยตัวเนี้ย เพิ่งเหม็นเราต้องโอเคหินก่อนก็ได้ โอ้โหถ้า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 จะขนาดนั้นจูบเลยก็ได้แหม โอเคเพื่อนไป ออกออก เรา ออกดีกว่า ช่วยไม่ได้ครับยังไงก็ช่วยไม่ได้เมื่อกี้ ถึงไปช่วยมันก็ต้องมีคนหนึ่งที่แบบล่วงล่วงอยู่ดี นะ ตัวละกันเพื่อน เฮ้ย ฆาตกรแบบนี้ในสังคมแบบนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่กับ Dead by Daylight คลิปหน้านะครับคุณผู้ชม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
แล้วเจอกัน